ฉันเนี่ยสั่งไปแค่สามถาดแต่บิลมาห้าพันที่จะโกงลูกค้าอย่างฉันงั้นเหรอ
ก็ตามนั้นแหละครับพี่แจง
ฉันไม่ได้สั่งลูกชิ้นหมูไม่ได้สั่งเหมือนกันค่ะอันนี้ฉันก็ไม่ได้สั่ง
เพื่อนของคุณเนี่ยแกล้งคุณหรือเปล่าคะ
นี่ครับ บิลค่าอาหาร
ขอบคุณค่ะ ทำไมมันแพงแบบเนี้ยตั้งห้าพันน้องน้องทำบิลมาผิดโต๊ะหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ผิดนะครับ คุณลูกค้านั่งโต๊ะเบอร์ห้า ผมว่าผมปริ้นมาถูกแล้วนะครับ
นี่มันจะห้าพันได้ยังไงอ่ะดูของที่ฉันสั่งมาสิมีแค่สามถาดเนี่ย ขี้เกียจคุยกับนายละไปเรียกเจ้าของร้านหรือไม่ก็ผู้จัดการร้านมา
ได้ครับ
รีบๆด้วยล่ะ เฮ้ยมันแพงอะไรเนี่ยสั่งไปแค่สามอย่าง แพงเกินไปปะหมูนี่ก็ธรรมดาผักก็ธรรมดา เฮ้ย ไม่แพงแบบนี้
พี่แจงครับทำไมกินเยอะแบบนั้นล่ะครับพี่
ไฟ นี่น้องมากินร้านนี้ด้วยเหรอ
พี่พูดอย่างกับผมไม่มีสิทธิ์มากินร้านนี้อ่ะมันก็แค่ชาบู à la carte เอง ทำไมผมจะกินไม่ได้ล่ะครับ
ก็เปล่าพี่ไม่ได้หมายความแบบนั้นคือพี่เนี่ยไม่เคยเห็นไฟมากินร้านแบบนี้มาก่อนอ่ะก็เลยถามดู
อ๋อ ครับผม งั้นผมไปก่อนนะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้มากเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับอาหาร อ้าวไฟทำไมพูดแบบนั้นอ่ะ
ก็ตามนั้นแหละครับพี่แจง
อะไรเนี่ยฉันนี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ประทานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับใบเสร็จค่าอาหารยังไงนะคะ
ปัญหาเนี่ยมีแน่นอนเลยค่ะ นี่ลูกน้องของคุณเนี่ยออกบิลให้ฉันผิดดูสิฉันเนี่ยสั่งไปแค่สามถาดแต่บิลมาห้าพันกว่า อ๋อ หรือว่าร้านของคุณเนี่ยคิดจะโกงลูกค้าอย่างฉันงั้นเหรอ เน่ถ้าจะทำเนี่ยให้มันเนียนๆหน่อยนะเพราะว่าฉันดูออก
ทางร้านเนี่ยไม่เคยมีเจตนาที่จะโกงลูกค้าเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่เชื่อเนี่ย นี่เป็นบิลค่าอาหาร แล้วก็นี่เป็นรายการอาหารที่คุณลูกค้าสั่งผ่านระบบค่ะ
สามอันแรกเนี่ยฉันสั่งจริงนะคะ แต่ว่า ไส้กรอกเนี่ยฉันไม่ได้สั่งดูสิโต๊ะฉันยังไม่มีไส้กรอกสักชิ้นเดียวเลยแล้วก็ลูกชิ้นหมูไม่ได้สั่งเหมือนกันค่ะ หมูสิบถาดสิบถาดอันนี้ฉันก็ไม่ได้สั่งนะคะ คุณทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
งั้นเหรอคะ หรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้ถ่าย คิว อาร์ code สั่งอาหารส่งไปให้เพื่อนหรือว่าคนอื่นไหมคะ
คิว อาร์ code
ค่ะ
เนี่ยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยฉันไม่ได้ส่งให้ใครทั้งนั้นแหละค่ะ เออแต่ว่า มีโพสต์รูปลงโซเชียลอะค่ะแค่รูปหม้อชาบูแล้วก็ถาดสามถาดแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวฉันเปิดให้ดูค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ
โห นี่มันติด คิว อาร์ code ของทางร้านไปด้วยนี่คะ
โอ้ย ใช่จริงๆด้วยอะค่ะ เราแบบเนี้ยฉันจะทำยังไงดีล่ะคะ
ฉันก็ไม่ทราบหรอกนะคะ หรือว่าเพื่อนของคุณเนี่ยแกล้งคุณหรือเปล่าคะ
แกล้ง ใครกันล่ะคะที่จะทำแบบนั้นน่ะ
เอ๊ะ ฉันว่าต้องเป็นน้องผู้ชายตัวอ้วนนั้นแน่ๆเลยค่ะ
เออพี่ครับพี่ครับ พี่ใช่เจ้าของร้านหมูกระทะหรือเปล่าครับครับ
<laughs> ใช่จ้ะแต่ว่าร้านพี่เนี่ยไม่ใช่ร้านหมูกระทะนะแต่เป็นร้านชาบูน้องเนี่ยเข้าใจใหม่ด้วยล่ะ
อืม ผมอะนั่งโต๊ะหกผมจะสั่งอาหารจากโต๊ะห้าได้หรือเปล่าครับพอดีว่าเขาเป็นพี่สาวของผมเองตอนนี้เขาน่าจะโกรธผมมากๆเลยเลยต้องแยกโต๊ะนั่งนะครับแต่เขาก็ส่ง คิว อาร์ code ให้ผมอยู่นะครับ นี่ครับ
อ๋อ ได้ได้ในเมื่อน้องมี คิว อาร์ code แล้วเนี่ยน้องก็สแกนสั่งอาหารได้เลยนะ
ครับผมถ้างั้น ตอนนี้พี่สาวผมน่าจะสั่งไปรอบนึงแล้วนะครับแต่รอบอื่นอะเอามาวางที่โต๊ะผมได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่จะแจ้งน้องพนักงานให้แล้วกันนะ
ครับผม
ที่นั่งโต๊ะนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยไฟนะไฟเราค่าอาหารนี่ฉันต้องจ่ายจริงๆเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอาหารทุกอย่างที่ทางร้านเสิร์ฟไปเนี่ยถูกรับประทานไปหมดแล้วยังไงเนี่ยคุณเองก็ต้องจ่ายเงินให้ครบนะคะ
เออ ฉันจ่ายให้ก็ได้ค่ะแต่ว่าคุณเนี่ยช่วยแยกบิลค่าอาหารให้ฉันหน่อยได้ไหมคะโต๊ะฉันที่สั่งสามรายการแรกแล้วก็อีกบิลหนึ่งรายการทั้งหมดเลยอะค่ะ
ได้สิคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการให้
ค่ะแล้วฉันขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะสแกนตาม คิว อาร์ code ได้เลย
ค่ะเออห้าพันใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาใบเสร็จนี้ไปแยกค่าอาหารให้คุณนะคะ
ค่ะ ไฟนะไฟ ทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไงเนี่ย ดูสิ เล่นซะเงินหมดบัญชีเลยอะ อย่าให้ได้เจอนะ ไฟ นี่ พี่บอกให้หยุดทำไมไม่หยุด อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไฟทำแบบนี้กับพี่สาวตัวเองได้ลงคอได้ยังไง
แล้วใครอ่ะบอกให้พี่มากินชาบูแล้วไม่ชวนผมล่ะครับผมรู้ก็เลยเอา คิว อาร์ code โต๊ะพี่อะมาสั่งกินอาหารให้หมดเลย
เออ
พี่อ่ะมันเป็นคนใจดำไม่นึกถึงน้องชายคนนี้บ้างเลยไง
ก็ไฟกินเยอะไง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพี่ไปกินกับไฟแต่ละครั้งหมดไม่เคยต่ำกว่าห้าพัน
นี่พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ รู้ไหมว่ามันทำลายจิตใจผมมากแค่ไหนอ่ะ ทั้งพี่ไปกินไปเที่ยวพี่ชอบโพสต์ลงโซเชียล real time ตลอดเลยผมเห็นทั้ง คิว อาร์ code แล้วก็ชื่อร้านรอบเนี้ยได้ตามมากินถูกที่ไงล่ะ
เออเออเดี๋ยวคราวหลังเนี่ยไปเที่ยวไปกินจะชวนแล้วกันนะแต่ไฟเหอะทำแบบนั้นกับพี่สาวแท้ๆตัวเองได้ยังไง
เออ ยังไงผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยแล้วกันครับ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
อืม รู้จักขอโทษเนี่ยมันก็ดีนะ แต่ค่าอาหารไฟอ่ะสี่พันบาทจ่ายมา
เออ เอางี้ไหมครับพี่แจง เดี๋ยวผมอะเที่ยวเป็นเบสให้พี่หนึ่งเดือนเลย นะโอเคโอเค
ได้ งั้นงานแรกของไฟเนี่ย คือช่วยพี่ถือกระเป๋า
ได้ครับคุณพี่สาว
เราไฟก็ต้องรีบกลับบ้านด้วยนะเพราะไฟต้องไปล้างจานรีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านแล้วก็มีอีกเยอะเลยอ่ะ พี่ว่าเราเนี่ยรีบกลับบ้านกันเถอะไปไฟไปไป